เจริญธรรม สาธุชนผู้รับชมรายการ สนทนาธรรมยามเช้ากับมหาวิชาลัยธรรมิกราชทุกท่าน วันนี้ก็พบกันเช่นเคย วันนี้ขอแนะนำผู้ร่วมรายการ ก็ หลวงพี่ วินัย
ครับ
แล้วก็ ผู้ อาตมาก็พระสุวิทย์ชินวโร วันนี้ รู้สึกอ่อนล้าไหม
<laughs>
<laughs> หลายๆวันมาเนี่ย
ครับก็เดินทางนะเพิ่งกลับมาจาก เชียงรายวัดโพคินใช่ไหมครับ ก็ อาจจะมีบ้าง ครับ แล้วก็อากาศก็ อึมครึมนิดหน่อยเหมือนจะมีฝนเนาะ ครับ
วันนี้ก็เลยเลือกหัวข้อธรรม จากพุทธธรรมไขปัญหาคาใจในเรื่องการเติมพลังจิต ซึ่งได้แสดงธรรมไว้เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2561 พลังจิตนี่ ถ้าอ่อนล้าลงไปก็ทำให้เรา ไม่มีแรงทำอะไรเหมือนกันนะ
ครับ
มันเหมือนมันลดลงได้นะพลังจิตนี่
ก็เหมือนคน อดหลับอดนอนเนาะ ถ้าเราไปเอาอดหลับอดนอนมากๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราก็จะไม่กระปี้กระเป๋าเนาะก็แบบซึมๆ เฉยๆไม่ค่อยมีแรงอย่างนี้นะ อืม
พระยาธรรมิกราชก็ขึ้น ทูลถามพระพุทธองค์ว่าการชาร์จพลังงานที่ดีเพื่อให้ดวงจิตของเรานะน้อมพลังงานที่ดี เพื่อให้เรานำไปสู่สิ่งที่ดีเนี่ย จะต้องทำแบบไหนยังไงบ้าง พระพุทธองค์ก็ได้ทรงตอบว่าการชาร์จพลังงานที่ดีเนี่ยสามารถทำได้ในทุกอิริยาบถ ไม่ใช่เฉพาะตอนนั่งอย่างเดียว
โอ้
แล้วท่านก็บอกว่าในโลกเนี่ย มันมีแค่สองอย่างคือสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
สิ่งที่ดีก็จะเป็นพลังงานบวก
อืม
สิ่งที่ไม่ดีก็พลังงานลบ
ตรงครับตรงกันข้าม
เพราะฉะนั้นเราก็ น้อมแต่สิ่งที่ดีนะพลังงานที่ดีเข้ามานะ
แสดงว่าการชาร์จพลังจิตใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่เพิ่มพลังจิตเนี่ยเราก็ ทำได้ตลอดเวลา ใช่ไหมฮะก็เหมือนกับว่า คนที่เขา รู้สึก พลังหมดไปใช่ไหมฮะนะเขาก็ สามารถที่จะ เดินยืนนั่งนอนนะไม่ใช่ว่านั่งอย่างเดียวใช่ไหมฮะนะก็จะสามารถที่จะ ชาร์จพลังนะ หรือว่าเติมพลังให้กับพลังจิตของเราได้
แต่ที่เป็นปัญหาคือเราไม่รู้วิธีการเติมพลัง <laughs> ไม่รู้วิธีการชาร์จ
ครับ
วันนี้พญาธรรมก็ได้ขึ้นทูลถามนะ
ครับ
พระองค์ก็ตรัสต่อไปว่าจงนึกคิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆ เพราะความคิด จะเป็นสิ่งที่ดึงสิ่งนั้นเข้ามาหาเรา
โอ้
ความคิดเป็นสิ่งที่สำคัญ นึกจินตนาการสิ่งที่ดี ท่านให้ทำแบบนี้ให้นึก้
โอ
คิดจินตนาการในสิ่งที่ดี
ครับ ก็จริงนะเพราะว่า หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าคิดในเชิงบวกนะ
อืม
จริงๆมันก็เจอเรื่องไม่ดีแหละ แต่เราก็ไปหา เหตุว่าที่ไม่ดีมันมีข้อดีไหม อันนี้ก็เป็นแบบว่า หา ให้เราคิดในแง่ที่ดีพอเราคิดในแง่ที่ดีปุ๊บ เราก็จะบอกว่าสิ่งที่เราเจอ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันใช่ไหม
อืม
พอมันรู้สึกว่าดีเหมือนกันก็เราก็รู้สึกว่ามันก็รู้สึกว่า มันก็มีกำลังใจขึ้นมานะ แต่ถ้าเราไปคิดแต่เรื่องไม่ดีมันก็ทำให้ ใจเรามันท้อแท้ห่อเหี่ยวนะไป
พลังงานลบไปเชื่อมต่อกับพลังงานลบ
หรือท่านสุวิทย์เคยเป็นไหม อาการแบบ ถ้าเราไปคิด คือเจอเรื่องไม่ดีอยู่แล้วไงแล้วยังไปคิดในแง่ เหมือนกับว่า ตัดพ้อตนเองนะบางคนอ่ะนะโทษตนเองบ้างอะไรเงี้ย นะก็ยิ่งทำให้ พลังจิตเรายิ่งหายไปทำให้เรายิ่งหดหู่แล้วก็เศร้า แล้วก็ไม่ร่าเริงเนาะอันนี้ก็แบบว่า เราจะต้องคิดใหม่ละใช่ไหม
ใช่
ให้หาว่า สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะมัน มีอะไรที่ดีบ้างเช่น ทุกข์นี่ก็จริงๆทุกคนไม่ปรารถนานะ
นึกถึงความทุกข์แล้วก็ท้อใจนะ
ครับ
เหนื่อย
แต่เรามาคิดอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันไม่มีความทุกข์มากๆอ่ะเราคงไม่มาบำเพ็ญปฏิบัติตอนเนี้ยไม่มาออกมาบวช
อืม
เราก็เลยเห็นว่า ทุกข์มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะหาทางพ้นทุกข์นะ มันก็มีประโยชน์นะ
ทำให้เราคิดนะ
ใช่
คิดหาเหตุแห่งทุกข์
ครับนะแต่ว่าถ้าไม่มีทุกข์เลยเราก็คงจะเหมือนชาวสวรรค์นะ ติดกับดักสวรรค์เหมือนกันนะ ใช่ไหมฮะ
อยู่ติดในความสุขละเอียดปานนีตนะ
ครับ
ยาวนานไป อย่างนั้น
หรือเหมือนท่านสุวิทย์เคยเอา หัวข้อธรรมนะที่ว่า
กับดั
กับ
กสวรรค์สามขั้น
ครับนะ หรือว่าอีกบทหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกิเลสมีประโยชน์อะไรบ้างนะ
กิเลสมีประโยชน์หรือไม่
ใช่ไหม <laughs> บางทีเราก็ กำลังบำเพ็ญเพื่อที่จะละกิเลสใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวก็มีธรรมะว่า กิเลสเขามีประโยชน์อะไรบ้างใช่ไหม
อืม
มันก็เป็นอะไรที่มันก็ต้องอยู่ที่ความคิดใช่ไหม
อ่า
นะว่าเราจะคิด ในทางไหนนะแต่พระองค์ก็ทรงชี้ให้เราว่า ควรจะ คิดในทางที่ดีไว้หรือว่า มอง หรือว่าจินตนาการใช่ไหม นะ
อืม
คิดให้มันดีซะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า มีกำลังมีพลังจิตขึ้นมาได้
อืม
นะครับ
สรุปแล้วกิเลสมีประโยชน์ไหมเนี่ย
มีฮะกิเลสเนี่ยครับถ้ามันไม่มีกิเลสเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
มีเหรอ
ว่า
ถ้าไม่มีดำ
โทษของกิเลสเป็นยังไง
ถ้าไม่มีดำเราก็ไม่รู้จักขาว
มันไม่มีสว่างมันก็เราก็ไม่รู้จักมืด
นั่นนะ
ใช่ไหมฮะแปลว่า ในโลกของเราเนี่ยมันมีความสมดุลอยู่นะ ใช่ไหมมันมีเหมือนกับ มีสองด้านอ่ะมีมืดมีสว่างมีขาวมีดำมีดีมีชั่ว ใช่ไหม นะ แต่พอบำเพ็ญเขาจริงๆแล้วอ่ะพระองค์ก็คงไม่ให้เรายึดในสิ่งใดเลยนะ
นั่นนะ
ไม่ว่าจะเป็นกิเลส ไม่ว่าจะเป็น ความดีใช่ไหมยึดติดในความดีก็ไม่ดีอีก ใช่ไหมฮะ ธรรมะนี่ก็ สุดยอดนะครับทำให้เราเข้าใจ ตามความเป็นจริงตามธรรมชาติครับ
เพราะอย่างความคิดที่ดีเนี่ยคิดยังไงถึงจะดี
โอ้ก็
ท่านวินัยลอง วิสัชนาสักหน่อยได้ว่าคิดยังไงถึงจะเป็นการคิดที่ดี
ครับก็ คิดดีฝึกคิดดีเนี่ยก็ฝึกมันต้องฝึกนะ เพราะปกติเราเจออะไรไม่ดีเนี่ยเราจะ คิดไม่ค่อยดี ใช่ไหมฮะ
เราชอบหาจุดบกพร่องนะ หาจุดบกพร่องเพ่งโทษอะไรเนี่ยทำไมชอบแบบนั้นกันไม่รู้
ครับ ครับ แต่ว่าพอเราเริ่มหัดมา คิดในเชิงบวกอ่ะเหมือนกับว่ามันก็ไม่ดีหรอกแต่ว่าเราก็ พิจารณาว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ย นะ มันมีประโยชน์อะไรบ้างใช่ไหมฮะเช่น ถูกคนเขา ตำหนิเรานะ ว่าเราเนี่ย ทำแบบนี้ ใช้ไม่ได้นะ ทำให้คนอื่นเศร้าเสียหายอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราไม่คิดในเชิงดีเนี่ยเราก็ ไปโทษคนว่านี่แหละใช่ไหมฮะไม่พอใจเขาใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราคิดในเชิงดีว่าดีนะ
อืม
เหมือนกับว่า เราก็มีแค่สองตาข้างหลังเราก็มองไม่เห็นนะ มีคนมาช่วยบอกเราเราจะได้รู้ว่าเรา
อืม
บกพร่องตรงไหนเราจะรีบแก้ไขนะ
อืม
อันนี้ก็ เราก็จะต้องไปขอบคุณเขาด้วยนะ
นั่นน่ะเลย
ที่บอกนะที่เมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า เราก็ไม่มองไม่เห็นนะเหมือนกับตัวเราทำอะไรส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะไปคนหนึ่งก็ทำอะไรเรารู้หมดนะ แต่ตัวเราทำไม่ค่อยดีเราก็ไม่ค่อยมองไม่เห็นนะ
อ่า
มีคนเขามาบอกนะ เราก็ต้องไปขอบคุณเขาอีกว่าดีนะที่มาบอกเราเพราะว่าถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็หลงไปเหมือนกันนะว่าเราดีแล้วแต่จริงๆเราก็ยังไม่ดีนะเราก็ยังมีข้อ
อ่า อ่า
ที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ ไปขอบคุณเขาเพราะว่าเราจะได้รีบแก้ไขปรับปรุงให้ตัวเราเนี่ยแล้วก็ดียิ่งขึ้นขึ้นไป
อ๋อนี่เป็นคิดเชิงบวกนะ
นะ ครับนี่ก็คือ
ถ้าคิดเชิงลบก็จะโกรธแล้วก็มาบอก
โกรธเพ่งโทษเขาด้วย
มาว่าฉันทำไม
ครับ
คุณดีแล้วขนาดไหนเนี่ยมาว่าฉันเนี่ยจะไปคิดในแง่ลบไปนะ
มันจะเป็นอย่างนี้ ครับ พอเราคิดดีปุ๊บไปขอบคุณ
ก็ไม่ดี เพราะจะเศร้าหมองนะ
ครับไปขอบคุณเขาด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
แล้วก็ ความเป็นอะไรเป็นมิตรใช่ไหมพันธมิตรนะ หรือว่า ก็ยัง ดำรงอยู่นะไม่ได้เสียหายไปเพราะว่าเราไม่ได้ไปโกรธเขาเนี่ยนะ เราก็ยังคบเขาได้ตลอด
พระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าถ้าเรื่องการฟังก็ให้ฟังแต่สิ่งที่ดีเช่นฟังธรรม
ครับ
คิดดีพูดดีทำดี อยู่ในสิ่งที่ดีๆนะ
อืม
คบคนก็คบคนดี
ครับ
ก็การที่ทำสิ่งดีๆเหล่านี้มันก็เป็นการเติมพลังชาร์จพลังโดยธรรมชาติ อยู่แล้วท่านว่าอย่างนั้น
อืม ครับ อืม ก็มีหลายครั้งนะที่เราไปทำความดีไปช่วยเขาอ่ะ เขาก็ขอบอกขอบใจเราอย่างนี้นะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มีความก็เรียกเป็นกำลังใจจะทำดีเพิ่มขึ้นนะ อืม
นึกการนึกก็นึกถึงพระพุทธเนี่ยเราก็จะมีความสุขนะ
ครับ
พุทธานุสตินึกถึงพระธรรมธรรมานุสตินึกถึงพระสงฆ์
อืม ครับ
สังฆานุสติ
ครับ อืม
นึกถึงสิ่งที่เราถนัด ขอให้เป็นสิ่ง ที่เราถนัด
อ๋อ
เราเป็นความดี อะไรก็ตามที่ดีๆเนี่ยมันเป็นการชาร์จพลังโดยธรรมชาติ
ครับ อืม
อย่างเช่น การนั่งชาร์จพลังเนี่ยท่านให้นึกถึงพระพุทธองค์ใช่ไหมนึกถึงรูปพระพุทธเจ้าแล้วก็น้อมพลังเย็นๆมาสู่ฝ่ามือซ้ายฝ่ามือขวา แล้วก็รวมพลังเย็นๆนั้นเข้าสู่ศูนย์กลางกายเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็นการชาร์จพลัง น้อมพลัง พุทธบารมีเข้าสู่กายเข้าสู่ศูนย์กลางกายของเรา
ครับ เพราะเราฝึกในเรื่องของ
อันนี้ก็
กรรมฐานหลวงทะลวงจิตนะเราก็จะเห็นว่า ในการที่เราน้อมจิตขึ้นไปนะขึ้นไปบนแดนพระนิพพานนะครับแล้วก็ ไปเจอ พระผู้หลุดพ้นนะครับ
นั่นนะ
ก็จะมี พลังนะครับมีพลังแล้วก็มีความเย็นนะฮะมันก็ นึกถึงปุ๊บนะ ฝ่ามือซ้ายฝ่ามือขวาของเราหรือว่า ศูนย์กลางกายเราก็นะครับแล้วก็ชาร์จชาร์จชาร์จมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีพลังขึ้นมาได้อันนี้ก็เราก็เห็นว่า สิ่งเนี้ยก็คือการคิดของเรานะ
ซึ่งบางคนเขา ก็สงสัยนะว่าคิดไปเองหรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างนั้น
แต่พอเรามาศึกษาเรื่องในธรรมะกึ่งพุทธกาลนะว่า สภาวะของจิตใช่ไหมฮะ นะ มีสภาวะที่เร็วกว่าแสงอ่ะ พอเรานึกถึงพระนิพพานเราก็ไปถึงพระนิพพานแล้ว
นั่นนะ
เนี่ยนะเราพอเรามาเข้าใจในเรื่องของสภาวะของจิตที่แท้จริงอ่ะเราก็เลยเข้าใจว่า จริงๆแล้วมัน จิตของเราไปได้เร็วมากแค่เรานึกถึงที่อเมริกาที่ญาติที่อยู่อเมริกาเนี่ยจิตเราก็ไปถึงที่นู่นแล้ว นะเพราะฉะนั้นเป็นสภาวะที่เร็วนะแล้วก็ ให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วจิตเราไปได้ทุกที่นะ ด้วยอยู่ที่ประตูก็คือความคิดนั่นเอง
ในประตูของความคิด
แต่ว่าพระองค์ก็ทรงแนะให้เราว่า คิดในเชิงบวกคิดในเชิงที่ดี ใช่ไหมฮะในสิ่งที่เราถนัด
ใช่
ในสิ่งที่เรา ปรารถนานะฮะนะอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า จะเติมพลังจิตของเราได้ตลอดนะฮะ นะ ก็ดีนะแบบนี้นะทำให้เรารู้สึกว่าการชาร์จพลังหรือการเติมพลังเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย
อ่า
มันก็ง่ายแค่ง่ายๆ
อ่า
ใช่ไหมฮะ แล้วเราสังเกตว่าเวลาเรานั่งสมาธิแล้วเราชาร์จพลังเนี่ย <coughs> เราก็มีความสุขไปด้วยนะท่านสุวิทย์นะ
อืม
มันจะสุขมันเบาสบายเนี่ยตรงนี้แหละ นะทำให้เรารู้สึกว่า อยากจะทำบ่อยๆนะก็อาจจะเป็นจริงนะที่พวกต้องบอกว่าทำในสิ่งที่เราถนัดนะทำแบบนี้ ใช่ไหม บางคนก็ชอบนะบางคนชอบก็ชอบที่ไปช่วยเหลือคนอื่นนะ
อืม
อย่างคนที่เขาอยู่ในมูลนิธิ ร่วมกตัญญูก็ดีหรือปอเต็กตึงก็ดีนะ
ก็ทำสิ่งดีนะ
เขาก็ ทำในสิ่งที่เขาถนัดไงแล้วก็ เติมพลังให้เขาก็รู้สึกว่า เขาก็ทำช่วยเหลือเขาด้วยแล้วเขาก็ทำงานประจำเขาด้วยนะ ก็เหมือนกับเขาทำสองอย่างเนี่ยแต่เขาก็มีพลังมากมายนะที่จะทำได้ตลอดไม่เหนื่อยใช่ไหมฮะ
มันก็สรุปก็คือความคิดที่เป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นตัวเชื่อมต่อของพลังงานที่จะเข้ามาหาเรา
ครับ ครับ
เราก็ต้องควบคุมความคิดเราให้คิดในทางสิ่งที่ดี
ยิ่ง ได้บทนี้ด้วยนะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ต่อไปเนี่ย เราก็จะคิดแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ คิดทุกอย่างในเชิงที่ดีหมดก็ทำให้พลังใช่ไหม เป็นพลังที่มันเป็นพลังจิตมันก็เกิดขึ้นได้
อืม
นะไม่ว่าเรา ไม่จำเป็นต้องไปนั่งเฉยๆใช่ไหม นะ เราเดินเราก็คิดในที่ดีๆก็ได้
ได้ ทำได้ทุกอิริยาบถ
<laughs> ครับมันก็เลยมีพลังใช่ไหม
มีพลัง พลังบวก
ครับ
เรา ต่อมาเนี่ย ในปี63นะ
ครับ
ในธรรมะ ไตรปิฎกทางสายกลาง พระพุทธองค์ก็แสดงธรรมมาอีกบทหนึ่งเรื่องการเติมพลังจิตอย่างง่าย
อ๋อ
เมื่อกี้เราพูดถึงเบื้องต้นนะว่าการเติมพลังจิตจะเป็นลักษณะไหน
ครับ
แล้วอีก3 ปีต่อมาท่านก็ มีกรรมฐานมีคลิปธรรมะนี้ออกมา การเติมพลังจิตอย่างง่าย ทำยังไง
เดิมไง นั่นเลย
<laughs> ท่าน ก็บอกว่าเริ่มต้นที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยต้องมีความตั้งใจนะ
<laughs> อ๋อครับ
ถ้าเราไม่ตั้งใจเนี่ยเราก็จะไม่ทำ
ว่า ความตั้งใจก็หมายถึงว่าความ เหมือนเราจะทำอะไรนะที่จะทำให้สำเร็จนะอยู่ทางโลกก็เหมือนกันนะ
และอย่างเราคุยกันเรื่อง เติมพลังจิตเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาไม่สนใจเขาไม่ตั้งใจเขาก็ไม่เติมนะ
นั่นน่ะสิ
ก็ต้องมีความตั้งใจสนใจก่อนนะ แล้วเราก็ได้แนบคลิปธรรมะไป ใน หัวข้อที่เรานำเสนอวันนี้ไปแล้วเผื่อว่ายังมีข้อขัดข้องหรืออยากฟังทำตรงจากคลิปธรรมะก็สามารถไปฟังได้
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดนะ
ครับ
ก็ขอแนะนำในเบื้องต้นในคร่าวๆในลักษณะนี้ไว้ก่อน
แต่เราจะเห็นได้เรื่องของ พลังนะพลังจิต นะ ถ้าคนเรามีพลังจิตมีพลังมากๆเราเห็นบางคนที่เขา ทำอะไรนะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ว่า
ทำยังไงก็ไม่เหนื่อยนะ
เขาก็มุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นเหมือนกับตั้งใจนะที่เขาจะทำถามว่าทุกคนเวลามุ่งมั่น ตั้งใจทำแล้วมีปัญหาไหมมันมีกันทุกคนนะ ใช่ไหม เหมือนกับว่ามาทดสอบเราด้วยว่าเราจะมีความมุ่งมั่นไหม ใช่ไหมแต่ถ้าเรามีพลังจิตไม่พอนี่บางทีเราก็ ท้อเหมือนกันนะท้อปุ๊บแล้วก็
ท้อนะ
คิดไม่ค่อยดีแล้วนะ
จะถอยแล้วนะ
มันก็จะ ไม่อยากทำแล้วเนี่ยนะครับ พอไม่อยากทำปุ๊บก็ พลังจิตมันน้อยแล้วนี่ใช่ไหม
ตอนนี้ได้ข่าวว่าท่านวินัยกำลังรับงานสำคัญนะ
ครับ
ไม่ต้องใช้พลังจิตเยอะเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> งานอะไรตอนนี้กำลังมีงานอะไรทำ
ก็จะทำคลิป ธรรมะของพุทธองค์นะฮะว่า จะ เปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของ เสียงใช่ไหมฮะนะของพุทธเจ้าน้อยเสียงของพุทธองค์เนี่ยให้มัน
อ๋อ
เป็นเสียงที่เหมาะสมที่สุดดีที่สุดนะเพราะว่าเรายังมีคลิปเป็น ในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ยนะพุทธเจ้าน้อยก็น้อมมา 3,000 กว่าคลิปแล้วใช่ไหมฮะนะแต่ในแต่ละคลิปเราก็ จะต้องมี เป็น ฟังแล้วก็ รู้สึกว่า เย็นสบายใช่ไหมอยากจะฟังเรื่อยๆเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่
อืม
ถ้าเรา ทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ นะกับทุกๆคนนะใช่ไหมฮะ
อืม
ที่เราฟังธรรมะแล้วเรารู้สึกว่า ฟังธรรมะนี่แล้วมันเย็นมันสบายหูมัน
อ่า
ชื่นใจมันฟังแล้วรู้เรื่องใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดประโยชน์กับ คนทั่วไปแล้วก็ จะได้เข้าถึงธรรมะในกึ่งพุทธกาลนี้ด้วยใช่ไหมฮะนะแล้วก็ ต้องใช้พลังจิตเยอะเหมือนกัน
ใช่ ต้องใช้ความคิดใช้จินตนาการนะฝ่าจะทำคลิป
ครับ ครับ ครับ
ทำภาพทำเสียงอะไรมาได้นี่นะ
ครับ
ก็เอาไว้ท่านผู้ชมก็คงจะได้รับฟังผลงานต่อไปนะ
ครับ
<coughs> วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมจะเสริมอีกไหมครับ
ก็ เกี่ยวกับเรื่องของ พลังจิตเนี่ยถ้าเราจะ ไม่ค่อยเข้าใจนะเพราะคนเราส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกว่า เราก็ไม่ได้ มุ่งมั่นหรือว่าตั้งใจในเรื่องของการฝึกสมาธิกันเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะนะก็จะมุ่งมั่น ตั้งใจในเรื่องของการทำมาหากินเราสังเกตว่าทุกคนก็ จะมุ่งมั่นหาเงินใช่ไหม หรือว่าหาเลี้ยงชีพนะ ทำกิจการหน้าที่ต่างๆ <coughs> แต่ <coughs> ในหน้าที่ต่างๆ <coughs> นะครับก็จะเห็นว่า มันต้องใช้พลังจิตมากใช่ไหมฮะนะแต่เราก็ไม่ได้ เราก็เลยละเลยไปแต่เรา เป็นเน้นในเรื่องของ การได้หลับได้นอนใช่ไหมฮะนะพอเราได้หลับได้นอนเต็มอิ่มแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้เช้าเราก็เริ่มมีพลังแล้ว
อันนะ
นะแต่เนี่ย นะ ท่านก็จะเปรียบว่ามัน พลังจิตพลังกายนะครับมันก็จะคล้ายๆกันนะแต่มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะนะเพราะบางคนเนี่ย
อืม
เขานอนเต็มอิ่มแล้วล่ะ แต่เพลินพลังจิตเขาไม่มากพอนะเขาไปเจอปัญหาอุปสรรคนิดนึงเขาก็ท้อเขาก็เหนื่อยแล้ว
อืม
ใช่ไหมทั้งที่อีกคนนึงเขาก็นอนเท่ากันนะครับ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงนอนเท่ากันหรืออาจจะนอนน้อยกว่าด้วยแต่เขาก็มีพลังจิตที่จะทำกิจการนู่นกิจการนี่โดยที่เขาไม่เหนื่อยล้าเลย นะอันนี้ก็จะให้เห็นว่า
อืม
มันก็จะแยกส่วนกันอยู่แต่มันก็คล้ายๆกัน
อืม
นะเพราะว่าถ้าเราได้หลับได้นอนเราก็รู้สึกมีกำลังขึ้นมานะ
จิตก็เหมือนกันให้เขาได้พักผ่อนบ้างนะ
ใช่ฮะ
ให้เขาสงบนิ่งเฉย
ครับ
บ้างนะ
ขณะคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเขา
ว่างเบาสบายอย่างนี้
จะไม่เข้าใจว่าที่จิตเขาเหนื่อยล้าหรือจิตเขาไม่มีแรงเนี่ย มันก็อยู่ที่ประตูใช่ไหมประตูของจิตที่จะออกไปเนี่ยก็คือประตูของความคิด
อืม
นะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยเน้นให้เราเนี่ย ก็รู้แล้วมนุษย์อ่ะมันอดคิดไม่ได้
อืม
ก็เลยให้เราคิดในเชิงบวกในคิดในสิ่งที่ดี
ใช่
ถูกไหม อันนี้ก็เป็น ทางที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังจิตขึ้นมาได้
ได้
ใช่ไหมฮะ นะพอเราคิดในสิ่งที่ดีเราก็ไม่ไปคิดในสิ่งที่ไม่ดีมันก็เกิดพลังจิตขึ้นมาแต่ถ้าเราไปคิดในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยจิตเราก็ออกไปนู่นออกไปนี่ นะขณะที่จิตเราออกไปเราก็ไปกวาดเอาขึ้นทุกข์บ้าง นะกระแสที่ไม่ดีเข้ามาหาตัวเราบ้างเราก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่พลังเราก็ยิ่งน้อยลงเข้าไปใหญ่ใช่ไหมฮะ
อืม นั่นนั่น
นะแต่พระองค์ก็แนะให้เราคิด อะไรก็ได้ที่เราถนัดที่เรารู้สึกว่า คิดแล้วมันมีพลังขึ้นมา มันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ทำอะไรได้มากมายเลยนะฮะในเรื่อง ของพลังใช่ไหมฮะนะเราจะสังเกตนะถ้า
อืม
บางครั้งเขามีคนเราอะนะ ช่วยเหลือกันนะ พอเขารู้ว่าเนี่ยทำอย่างนี้ไปเนี่ยจะไปช่วยชาวบ้านเขาได้มากมายเนี่ยเขาไม่ได้เอาแรงมาจากไหนไม่รู้นะ โอ้โหทำใหญ่ทำใหญ่นะทำทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อยนะ
อืม นั่นนะ
นั่นเนี่ยเราจะเห็นว่าเรื่องของพลังจิตเนี่ยมันมีความสำคัญใช่ไหมฮะนะ เพราะฉะนั้น จนไปถึงการฝึกพลังจิตนะฮะที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยมีพลังมากๆจนเป็นจิตที่รู้ตื่นด้วย
อ๋อ
นะอันนี้สำคัญเลยนะของผู้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเนี่ยนะคราวนั้นมันก็เลยต้องมีสี่ย่างก้าวว่ามีศีลธรรมสมาธิและปัญญาเห็นไหมจะต้องมีสมาธิใช่ไหม
อืม
นะมีพลังจิตให้มากๆมันถึงเกิดปัญญาขึ้นมาได้
อืม
ใช่ไหมฮะนะปัญญาเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ รู้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงในวัฏสงสารนี้ นะพอเราเข้าใจเราเห็นตามความเป็นจริงที่
อืม
พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้เอาธรรมะในกึ่งพุทธกาลเนี่ยนะมาชี้มาบอกหรือว่ามาเป็นแผนที่ ใช่ไหมฮะนะให้เราเนี่ยได้เดินตามให้เราได้ประพฤติตามให้เราได้เข้าใจตามจนเรารู้เราเกิดปัญญาขึ้นมาแล้วอันนี้แหละ นะ พลังจิตตัวนี้แหละที่จะทำให้เรา สามารถที่จะนำพาตัวเองหรือ ดวงจิตของเราเนี่ยให้พ้นทุกข์หรือพ้น จากวัฏสงสารกลับสู่แดนพระนิพพานได้
อืมนั่น
นะมันต้องใช้พลังจิตมากนะเพราะว่าในโลกของเราเนี่ยใน วัฏสงสารเนี่ยมันก็มีอะไร มีเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของกิเลสนะ ใช่ไหมฮะ เรื่องของความยึดมั่นถือมั่นยึดในตัวตน นะมันก็จะมีสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มีพลังมากพอเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราอยู่เหนือกฎแห่งกรรมอยู่เหนือ ของกฎไตรลักษณ์ของความไม่เที่ยงแท้ใช่ไหม นะเพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะทำให้มนุษย์
อืม
เป็นทุกข์นะ
นั่น
ใช่ไหมฮะนะ พอเรามีสมาธิมากๆเราเกิดปัญญามากๆเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ ที่เป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่ายัง จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยยังไงก็ต้องทุกข์แน่นอน ใช่ไหม นะเพราะนั้นเรื่องของพลังจิตเนี่ย มันมีความสำคัญจนสามารถที่จะนำพาเราให้เนี่ยหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเป็นอะไรที่
อืม
ต้องหมั่นฝึกนะท่านสุวิทย์เนี่ยฝึกบ่อยไหมฮะ
อ๋อ ก็ ต้องทำอะนะฮะไม่งั้นเราก็ ท้อหรือก็ไม่มีกำลังที่จะทำอะไรเนาะต้องชาร์จพลังต้องฝึกสมาธิ
ครับ
ให้จิตเขาได้พักผ่อนได้เขามีกำลัง
นะพอมีกำลังเขาก็เดินต่อไปได้นะ
ได้
ครับ
ครับวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาเนาะ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรมสาธุ
สาธุครับ